ผมว่าจังหวะที่จะอภิปรายเดือนมีนาเนี่ย เป็น timing ที่ดีคืออาจจะโชคดีโดยบังเอิญด้วยแหละเพราะว่า มันเป็นช่วงที่รัฐบาล ในช่วงที่คุณแพทองธารเข้ามาเป็นนายกเนี่ย ผมคิดว่าเป็นอยู่ในช่วง เหมือนช่วงขาลงเลยนะถ้าพูดเพราะว่า
แต่มันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ
ปัญหา ใช่ใช่
มันไม่มีขา
<laughs>
ก็มันยังไม่มีขาขึ้นอ่ะขาลงหนักอ่ะขาลงที่เห็นชัด
ขึ้น
เพราะหลายปัญหาเนี่ยมันสะท้อนออกมา ทั้งเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องใหญ่ผุดขึ้นมานี่นะ หรือเรื่องฝุ่น PM 2.5 หรือปัญหาภายในกระทรวงมหาดไทยอะไรทั้งหลายเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นจังหวะ ถ้าในแง่ของจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะที่ดี ที่จะ เขาเรียกเหมือนเปิดแผลรัฐบาลแล้วชี้ให้เห็นความด้อยประสิทธิภาพต่างๆนานาเนี่ย แต่ในเชิงของประเด็นที่จะอภิปรายเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือเราก็ไม่รู้ด้วยว่า ข้อมูลที่ฝ่ายค้านเขามีในมือตอนเนี้ย มันมีอะไรมากกว่านี้ไหม
ครับ
มีแบบเหมือนหมัดเด็ดอะไรทั้งหลายเนี่ย นั้นจะโฟกัสที่กระทรวงไหนยังไงเรื่องอะไรบ้าง แต่ในแง่จังหวะเนี่ยผมก็เป็นจังหวะที่ดียืนยันว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วจะเป็นช่วงที่ น่าจะทำคะแนนได้ ยิ่งได้เข้าเป้าอ่ะ
ครับ
คุณอาจจะคือปกติอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณน็อกรัฐบาลไม่ได้อยู่แล้วเพราะคะแนนเสียงยังไงเขาก็ผ่าน แต่น้อยคุณทำให้เขาเมาหมัดอ่ะ
อืม
อาการออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะสะสมไป อันนี้ประเด็น <coughs> กลับมาที่ประเด็น คนส่วนใหญ่จะคาดหวังเรื่อง โอ้เปิดแผลทุจริตอะไรอย่างที่พี่ถึกพูดนะที่ผ่านมา แต่เห็นด้วยกับพี่ถึกว่า มันต้องสะท้อนที่นโยบายที่ล้มเหลวนั่นแหละก็คือคุณประกาศแถลงอะไรไว้ทั้งหลายมันล้มเหลวเพราะอะไรไงก็ตีแผลให้เห็นชัดๆอีกที
บ๊ายบาย
ทีนี้คำว่ากลับมาที่ประเด็นทุจริต ถึงจะไม่มีประเด็นเรื่อง เขาเรียกทุจริตคอร์รัปชันในแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย ว่าเจอตรงนั้นตรงนี้มันคอร์รัปชันกันจากงบประมาณโครงการอะไรอย่างไงใช่ไหม แต่ผมอยากให้ข้อสังเกตอย่างนี้นะผมคิดว่ารัฐบาลชุดนี้มี ปัญหาทุจริต แต่ไม่ใช่ทุจริตในแบบ เดิมๆที่เราเห็นผมอยากใช้คำว่า ทุจริตความสามารถ
<laughs> ก็เป็นเรื่องนโยบาย
ทุจริตความสามารถโดยเฉพาะใครวะ คือตัวนายกรัฐมนตรีนี่แหละไม่ต้องไปโฟกัสที่รัฐมนตรีคนอื่นอะไรเลยนะ รัฐมนตรีคนอื่นก็อาจจะมี แต่ในแง่ของความหมายทุจริตความสามารถของผมที่ผมบอกว่าโฟกัสที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย คือ6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> มันสะท้อนชัดขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเราก็อาจจะ ให้เวลาในการ พัฒนาหรือ ยกระดับความสามารถตามที่เราคาดหมายใช่ไหมเพราะคิดว่า โอเคคุณมาจากการเลือกตั้งแน่นอนอยู่แล้วคุณมีความชอบธรรม ความสามารถในเชิงที่คนคาดหวังว่า DNA จากคุณทักษิณจะทำให้คุณ ยกระดับของการบริหารรัฐบาลได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในแง่เศรษฐกิจใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย ทั้งหมดที่ถูกคาดหวังไว้เนี่ย นายกแพทองธารเนี่ยทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานในแทบทุกเรื่องไงอย่างที่ผมบอกผมถึงใช้คำว่า อันนี้คือการ ทุจริตความสามารถ เพราะ คุณความสามารถไม่ได้ถึงขีดที่จะมาเป็น นายกรัฐมนตรีในการนำการเปลี่ยนแปลงหรือว่า ผลักดันนโยบายต่างๆได้ แต่เอาเข้าจริงอ่ะความสามารถ ของนายกเนี่ยไม่ถึงจริงๆอันนี้ คนอาจจะปกป้องนะแต่ผมคิดว่า <coughs> คนโดยทั่วไปเนี่ย คิดว่ามองเห็นภาพอยู่นะว่า ความสามารถ คุณแพทองธารน่ะไม่เหมาะกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจริงๆแต่ว่าจะเป็นด้วย สถานการณ์บังคับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ว่าไปใช่ไหมเพราะว่ามาตามเงื่อนไข แต่ยืนยันว่า อันเนี้ยทำให้ประเทศ เสียโอกาส
ครับ
คือ มันเป็นการเสียโอกาสที่ในเมื่อเราได้คนซึ่งมาเป็นผู้นำแล้วความสามารถไม่ถึงเนี่ย ถึงไม่เห็นปรากฏว่าทำให้เกิดการเสียหายคอร์รัปชันอะไรทั้งหลายเนี่ย แต่ในเชิงของโอกาสของประเทศที่เราคาดหวังว่ามันจะได้ดียกตัวอย่างง่ายๆชัดเลยก็อย่างเรื่อง GDP ประเทศอันนี้คือตัวสะท้อนภาพรวมนะ
ครับ
GDP ของประเทศ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์อะไรทั้งหลายเนี่ยคือตัวสะท้อนภาพ ความเชื่อมั่นในรัฐบาล อันนี้เป็นตัววัดชัดเจนว่า รัฐบาลชุดไหนผู้นำคนไหนเนี่ยสามารถสร้างความเชื่อมั่น มีความสามารถที่จูงใจให้คนเชื่อมั่นและทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้
ครับ
ถึงคุณจะไม่มีปัญหาประเด็น ทุจริตคอร์รัปชันในแบบเดิมๆแต่ผมเนี่ยถือว่าอันเนี้ย ก็ย้ำอีกทีนี่คือการ ทุจริตความสามารถ